ดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องไอซ์จะมารีวิว Toyota Altis ปี 2018 นะคะ 1.6G ราคาเริ่มต้นเพียง 398,000 บาทเท่านั้น มีให้เลือก4สีนะคะ มีทั้งสีเทา สีเงิน สีดำ หรือว่าสีขาวนะคะ หากใครสนใจคันไหนสีไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามน้องไอซ์ได้เลยนะ วันนี้น้องไอซ์จะมารีวิวคันนี้นะคะ สีเงินนะคะ นี่เลย กระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้ ไฟหน้านะคะ โคมไฟด้านหน้า นี่เลย ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ขอบ 16 ยางเป็นยางปีใหม่นะคะ เราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้ง 4 เส้นพร้อมใช้งานเลยค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ คันนี้นะคะเป็น smart keyless นะคะ ถ้าเรามีกุญแจ ถ้าเราถือกุญแจอยู่ใกล้ๆ เราสามารถเปิดได้เลยนะคะ นี่ภายในค่ะ ภายในนะคะเป็นสีเบจตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะหนังก็เป็นเบาะหนัง เบาะที่นั่งนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆนะคะ เป็นเบาะเดิมมาจากโรงงานนะคะ สภาพดีมากๆ ไม่มีฉีกขาดเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ คันนี้ไมล์เพียง100,000นิดๆเองค่ะ มีปุ่ม push start นะคะ ปุ่มปรับกระจกมองข้างค่ะ นี่เลยช่องใส่ของนะ สามารถใส่ตังเหรียญได้ ใส่ของเล็กๆน้อยๆได้ ที่เปิดฝากระโปรงรถค่ะ ในส่วนของประตูนะคะ นี่ สีเบจตัดกับสีดำสวยๆ อันนี้เป็นมือจับเปิดประตูนะคะ ปุ่มเปิดหน้าต่าง เปิดกระจกรถนะ มีออโต้1บานเป็นด้านฝั่งด้านข้างคนขับค่ะ ปุ่มล็อกประตู ปุ่มล็อกหน้าต่างนะคะ ในส่วนของที่เปิดถังน้ำมันนะคะ ตรงนี้เป็นที่ปรับเบาะจ้า เกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเล่นวิทยุนะคะ มีช่องเสียบ AUX ช่องเสียบ USB จ้า ที่ปรับแอร์ ช่องชาร์จนะคะ ช่องเก็บของจ้า สามารถใส่ของได้ใส่เอกสารได้ตรงนี้ ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำ2ใบนะคะ นี่ช่องเก็บของ สามารถใส่ของได้จ้า ในส่วนของ เข็มขัดนิรภัยยังใช้งานได้ปกติดีเช่นเดิมนะคะ นี่เลย ให้ดูเม็ดอาร์คกันนะ สวยๆเลย รับประกันค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะ นี่ตรงประตูมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ตรงกลางมีที่เสียบชาร์จแบตนะ เป็นที่เสียบ USB ค่ะ 2 ช่อง นี่เลย เบาะด้านหลังที่นั่งข้างคนขับนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้สามารถใส่ของได้เช่นเดียวกันจ้า นี่เลย เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันสวยๆเลย เข็มขัดนิรภัยก็ใช้งานได้ปกติทุกเส้นนะคะ ท้ายรถสวยๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางมาก ใส่ของได้เยอะมากๆนะคะคันนี้ ยางอะไหล่ก็มีให้นะคะ อุปกรณ์มีมาให้ครบนะ นี่ซีลเดิมจากโรงงานยังอยู่นะคะ น็อตนะคะ เป็นน็อตเดิมจากโรงงาน ไม่มีรอยขันนะคะ น็อตเดิมๆเลย นี่ในส่วนของที่เติมน้ำมันนะคะ อยู่ด้านซ้ายของตัวรถ นี่นะคะ คันนี้เติมแก๊สโซฮอล์นะคะ เติม E85 ได้ เติม E20 ได้นะคะ เลย เอาละค่ะ เอาละค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามน้องไอซ์ได้นะคะ เบอร์ 0624650169 แอดไลน์ได้ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย สวัสดีค่ะ